ครับสวัสดีไม่แห้งครับผมอืม
สวัสดีค่ะตาแหล่สวัสดีค่ะมหาเฮง
เอา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อไหวค่ะ
อืมจานแหล่
อืม
อืม
สัมผัสสดพี่น้อง
เอออ่าอันเป็นยังไงเป็นสุพรรณนั่นคือว่าอันถุงเงินตามไปอยู่หุ่นบ่
ตามมาฟีดล่ะ
โอ
อืม
้
โอ้
อืม
เพิ่นไปเที่ยวน้ำติ
เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวสุพรรณนำ
อืม โอ
อ้ืม
อืมไปยังไงอยู่สุพรรณฝันดีบ่
ฝันดีอยู่
เจ้อืมฝันว่าจังไดเราก็ฝันในฟังแหน่อยู่สุเมืองสุพรรณได้ยินบ่
ฮะ
ฝันว่าจังไดอยู่สุพรรณ
ฝันว่าแต่ว่าไปไสดอก
อืม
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 ไปแล้วก็ไปเสื่องเลขอัน16เนาะเขียนเลข16เสื่องถึงงวดเพิ่นบอกล่ะ
โอ้ อืม
เก้าเก้าหนึ่งหกของเพิ่นน่ะ
โอ
หรือ้เสื่องสองตัวไว้
ที่ที่เลขออกอยู่ท้องพระแดงกี่ครึ่งน่ะ
แม่นแต่ว่าในท้องเพิ่นน่ะ
โอ้ไม่เฮี้ยงเห็นแล้วว่าเถอะ
เห็นแล้วไปเห็นแล้วเพิ่นน่ะเห็นแต่
เพิ่น เพิ่นเปิดให้เบิ่งแล้ว
เพิ่นน่ะเห็นแล้วเพิ่นได้เบิ่งแล้ว
อืมเป็นตัวใดในไม่เฮี้ยงเลขกันอยู่ท้องถุงเงิน
แต่มื้อนั้น มันเก้าหนึ่งหกบ่ของเพิ่น
โอ้
อืม
อืม
เก้าหนึ่งหก
ว่าเป็นศูนย์หนึ่งหกบอก FC ไปว่า อันสงสัยเป็นศูนย์หนึ่งหกเด้อสันเพราะว่าโอ้ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
อันเลขกันเบอร์โทรศัพท์เพิ่นน่ะนะ
อืม
อืม
อ่าศูนย์หกหนึ่งน่ะนะ
วันนี้เพิ่นก็บอกอีกอีกเทื่อนึงเพิ่นก็ว่าว่าอันเลขบ่โทรศัพท์เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้อืม
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็ว่าตั้งแต่ตรงหวดพุ่นล่ะ
อืม อืมอืม
อืม
แต่เพิ่นได้เบอร์โทรนะ
เออเออเออ
อ่า
เพิ่นก็เว้าบอกกับพ่อไหวเพิ่นอยู่ว่า
อืม อืม
เลขมันสิมาของถุงเงินบ่เบอร์โทรศัพท์ถุงเงินบ่เพิ่นว่า
อ๋อ
ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้า
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้ทั้งหน้า
อืมอืมอืม
ทั้งหน้ามันตัวใด
อืมอืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่า มันอยู่ทางหน้ามันบ่อยู่ทางหลัง
อืม เออ
บัดนี้ก็เลยว่า อันนั้นตัวใดล่ะถุงเงิน
อืม
ก็เลยถามเพิ่นมันทางหน้าแม่แม่มันบ่แม่นอันนั้น081ใดมัน061เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อยู่ทางหน้าถุงเงิน
อืม
อันโทรเบอร์โทรศัพท์เพิ่นน่ะ
เออ
มันก็ทางหลังนั่นมันก็
เออ เออ
ก็เห็นอยู่เพิ่นว่ามันเห็นตัวแดงๆในโทรศัพท์น่ะมันแดงเพิ่นว่าจั่งซี้มันแวบๆๆเป็นไฟอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ อืม อืม
อืม
อ๋ออืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นไฟเป็นหยังอยู่
เออ
ก็เลยว่า มันแม่แม่นบ่แม่นครับเพิ่นว่า
อืม
ทางหน้าเพิ่นว่ามันเป็นไฟอยู่เพิ่นว่า
เออตัวทั้งน้ำเป็นไฟแบบๆอยู่เหรอ
อือเป็นไฟแวบๆอยู่
มันกระพริบวะเถาะ
อืม เออ
เพิ่นว่าเป็นกระ
เออ
พริบกระพริบอยู่
อืม
โอ้
อืม
ตามเพิ่นอันนี้ดอก
ที่ที่ตัวเพิ่นนั่นมามายับมาบอกก็คืออ่าเลขเบอร์โทรเพิ่นนี่บ่อันนี้เป็นเลขของถุงเงินแท้ๆแม่นบ่
เพิ่นสิอัดคลิปเพิ่น เออเพิ่นมาย้ำเบอร์โทรเพิ่น ของถุงเงินแท้ๆของถุงเงินผู้เดียว
โอ้ถุงเงินผู้เดียว
แม่น
อืมตัวอยู่ในท้องเพิ่นนี่เนาะ
แม่นตัวน้ำทองเพิ่นน่ะ
อ่าตัวที่เพิ่นบอกออกไปหัน
061
ตัวที่เพิ่นบอกออกไปสามตัวหันมันเป็นของผู้ใดเนี่ย
สามตัว
เออ
มันบอกตัวใด
เอาศูนย์หาเก้านี่ไหม
059นี่มันเป็นเลขปูนตัว
เลขผู้ใด
เลขปูว่าบอกพ่อไว้นั่นเด้
โอ้เลข
เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะเอาลูกเอาเลขผู้อื่นมาเกี่ยวเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
ว่าแต่ของถุงเงินเพิ่นว่าสิตัว
โอ้อืมคือคือตอนที่วันเบ้านี่คือเป็นเลขของแม่ทง
เลขยาเพิ่นเพิ่นว่าคนละคนของถุงเงินต่างหากของยาต่างหากแม่มาเกี่ยวกัน
เออ อืม อ๋อ อืม เออ
อืม
ว่าแต่ของเพิ่นผู้เดียว
โอ้อันนี้ของเพิ่นผู้เดียว โอ้เอาบาดนี้ของถุงเงินผู้เดียวนะครับเอซี่ครับอ่าคือคือตัวที่บอกไปหันเพิ่นเอาแต่เลขของปูมาเบ้าของปูดำปูขาวปูข่วงมาเบ้า
แม่น
อ่า
อืมแต่ว่าของคนผู้เดียวคือเลขอยู่ท้องแดงจึ้งครึ่งนี่เนาะ
อ่า
โอ้
แม่น
อืม
เลขอันแดงคือวังอัน06
โทษ
0กันเก้าวังหันชุดนั่นนะ
โอ
อ่าอ่าจำ
้
ที่ว่ามันออกอัน
ได้อยู่ครับ
อืม
09นั่นน่ะ
เออ
เรื่องเอ่อ
อืม
แบบเดียวกันนั่นละเพิ่นว่า
อยู่
อืม
ปู่เพิ่น
เออ
เดี๋ยวจะว่าเพิ่นมาให้ตัว
อืม
ตัวโดนแล้ว แต่ว่ามัน09นั่นแหม
เออเออเข้าใจ
อืม
วันนี้เพิ่นว่าตัวนี้มัน
อันเลขงวดที่มันออกศูนย์เก้า
มันมาอันน้ำทองทองเงินอันสามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม โอ้ อืม มาสามตัว
มันมีมันมีมันมีสามมันมีสามตัวทั้งทั้งใต้ทั้งแล้วก็ทั้งเทิงทั้งเทิงนั่นมันสิเป็นอันนั้นเก้าหนึ่งหก
อืม
มันตัวว่าทางล่างนั่นมันมีมันมีสองมันมีสองหาสองตัวติดกันนั่นบ่ลงมาทางท้ายหาทองเพิ่นน่ะ
เออ เออ
วันนี้ยังเห็นนั่นว่าศูนย์หกหนึ่ง
อืม
อยู่น้ำทองเพิ่นน่ะ
เออ อืม
วันนี้เพิ่นก็เลยว่า
อืมเพิ่นว่าตัวใด
ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
เออศูนย์หกหนึ่งแล้วก็
อืม
เก้าหนึ่งหกเพิ่น
โอ้
ฮะ
มีเก้าหนึ่งหกอยู่ทางทางเครื่องสะดือเพิ่น
เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก
ครับผม
มันอยู่ข้างล่างตะกันน่ะนะ
เอ่ออยู่ใต้ใต้สะบือเพิ่นนี่มีศูนย์หนึ่งมีศูนย์หกหนึ่ง
อยู่ใต้ไทดือเพิ่นน่ะ แม่นศูนย์หกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก
อ๋อ
เก้าหนึ่งหก
เออเก้าหนึ่งหกกับศูนย์หกหนึ่งอ่าคือว่าตัวเพิ่นเพิ่นที่ย้ำมาตลอด
ศูนย์หกหนึ่ง น้ำทองเพิ่นน่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบัดนี้คือว่าเพิ่นที่มาย้ำเลขให้อีกให้ย้ำให้ตัวไหน
เป็นย้ำเลขสิบหกตัวเดียว
ฮะ
สิบหกกับสิบเก้า
สิบหกกับสิบเก้า
อืม
โตเพิ่นย้ำเนี่ย
บอกไม่เฮี้ยงซื้อเพิ่นบอกไม่เฮี้ยงซื้อตัวนี้บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น
โอ้
มีเฮียงซื้อ16กับ19เด้อมีเฮียงเพิ่นว่า
อืม โอ
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
้ อืมอืมอืม
แล้วเพิ่นบอกก็พอเพิ่นมันก็เลยว่าตัวนี้ล่ะแม่ว่าซั่นว่า
อืมอืมอืม
เพิ่นแต่ว่าบอกก็พอแล้วเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นได้บอกอยู่บ่
้ โอ้ยเว่าอยู่แล้วจำบ่ได้แล้วเนาะง่วงนอน <laughs> เออเพิ่นมาเว้านำอยู่แต่ง่วงนอนลืมเลยบ่คิดพ้อเลยว่าเพิ่นมาเว้านำมื้อคืนนี่
ว่าบอกก็พอไปแล้วมีเฮียงไปซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
โอ้ เออหนึ่งหก
คุยก็พอแล้วล่ะเพิ่นว่า
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนี่ย
อืม
เออตัดเอาโยเก้าหนึ่งหกนี่บ่
เลยตัดเอาตัว ตัดเอาเลขสามตัวเพิ่นน่ะ
โอ้ เอออืมให้ตัดเอาเลขสามตัวเพิ่นให้เป็นสองตัว
เออ
เออเพิ่นว่าสามตัวนี่มันบ่ออกมันบ่ว่าน้ำกันติ
มีเฮียงก็ ฮะ
สามตัวนี่มันสิมันสิบ่เป็นเลขสามตัวมันสิเป็นแค่เลขสองตัว
เออ
อืม อืมเก้าหนึ่งหก
อืม
อืม
หนึ่งหนุ่ม
เออนั่นละมีเท่านั้นบาทนี้ของถุงเงินเพิ่นที
เออ
นั่น
ขอรออยู่
อ่าบ่มีหลายขอรอ
เออ
อ่ะพี่น้อง
อืมอืมเห็นบ่ล่ะ
หือ
เห็นหมดแล้วพี่น้อง
เออ เออเออเพิ่นนั่น <coughs> เพิ่นเว้ากับแม่เฮียงเมื่อคืนนี่ติเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่
เออเออพอมาขึ้นนี่ล่ะ
โอ้อืมเอาแม่เฮียงเพิ่นกระทั่งเฮ็ดงานนํเด้อครับ FC ครับผมทั้งเฮ็ดงานทั้งหยังนํนะครับเนาะก็เลยเอ่อกุกกุกกักกักในจักหน่อย
อืม
เอ่อเกี่ยวให้เพิ่นมาออกคลิปให้ <laughs> เพิ่นบ่มีเวลาว่างเพิ่นเอ่อมื้อนี้เพิ่นไปพักผ่อนอยู่สุพรรณครับพี่ครับผม
ครับผม
เอ่อไปบ้านเจ้านายเพิ่น
อืม
มีเวลาว่างนิดนึงเพิ่นก็ฟ้าวออกมาเว้าญาติบ่ทันว่าซั่นว่า
อื
อืม
เอ่อญาติ FC รอว่าซั่นนะครับเนาะ
ม อืม
อืมแค่นี้ก็น่า
เออ
อ่าขอบคุณขอบคุณครับ
เอาอืมแม่แม่เฮียงเพิ่นว่างซ้ำนี้นะครับ FC ครับผมอืม
อืม
แค่นี้ก็เด้อพี่น้องเอ้ย
เออเอาเอาอืมเอาขอบคุณบอกคุณเมียงหลายครับ
โอเคนี่ก็พี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบ
ดีค่ะแค่
ผม
แนวทางครับพี่น้องครับ
นี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ครับผมเอาแนวทางของไม่เฮียงนะครับเนาะอืม
อืม
พอดีบนแนวทางไม่เฮียงแนวทางของน้องถุงเงินครับ
อืม
อ่าน้องถุงเงินเพิ่นมาบอกมื้อนี้ครับเพิ่นมาย้ำให้ย้ำมื้อคืนนี่แหละเพิ่นบอกกับพ่อไหวอยู่ดอกแต่พ่อไหวจำบ่ได้
นะ
อ่าห่วงนอนเพิ่นก็เลยบอกไม่เฮียงมาบอกอีกทีนึง
ครับผม
เออยัน FC ทาว่าซั่นว่า เพราะว่าผู้ใดก็โทรไปหาว่าน้องถุงเงินย้ำตัวไหนว่าซั่นเก้าหนึ่งหกย้ำสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเก้ากลับเอาเลยครับเด้ออ่าไปกลับเอาเนาะครับเนาะให้ FC กลับเอาทีหนึ่ง
อืม
ครับ
อืมเก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ของถุงเงิน
ครับ
โอ้เพิ่นไปใส่เนาะสิบสั่งนี่เนาะซื้อเลย ซื้อเลย
เออ
คันบ่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นจะมาบอกคำนี้ได้อพี่น้อง
แมน
เพิ่นว่าเห็นไหมงวดที่ผ่านมาซื้อเลย
อืม
ซื้อเลย
ครับ
แต่ว่าก็ได้ยินว่าบอกไม่เฮี้ยงด้วยล่ะ
เออ
แม่นบ่
บอกไม่เฮี้ยงซื้อเลย
โอ
อื้มบอกพ่อไว้ก็คือกัน
ตี
ซื้อเลยพ่อซื้อเลย อืม
โอ้
มันจะมาสองตัวนะพ่อ
อืมอย่า
เอามันไม่มาสามตัว ไม่ มันจะสองตัวพ่อ
อืมอย่าเอาโป้มไหล
เอออยากกินป้วมได้ท่านว่า
เลขถุงเงินสองตัวเท่านั้นได้ยินเพิ่นว่าสั่นพี่น้อง
เออ ครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้านะพ่อหนึ่งหกหนึ่งเก้านะ
โอ้ อืม
เพิ่นย้ำมือสิแหละครับพี่ครับผม
อืมโอ
เพิ่นเพิ่น้ย้ำมาตลอดหนึ่งหกหนึ่งเก้าอันศูนย์หกหนึ่งหันกะ
อืม
อันเลขแดงๆ
อ่า
อยู่หน้าโทรศัพท์เพิ่นแดงจึงครึ่งอยู่อืมื
อ ม
ตัดเก้าหนึ่งหกนี่ก็แดงจึงครึ่งได้ครับอยู่ท้อง
อืม
อยู่ท้องเพิ่นเก้าหนึ่งหกนี่อยู่ด้านบน
อืม
แต่ว่าศูนย์หกหนึ่งอยู่ด้านล่าง มันก็ตัวเดียวนะครับพี่ครับผมอืมมันมีศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าหันละนะครับแล้วกันมีศูนย์หกก็ที่มีบ่แน่นะครับ
อืม
อาจจะมาสองตัวบนสองตัวล่างเป็นไปได้หมด
ครับผม
อืมเพราะว่าเฮากับบ่หูเนาะครับเนาะเพิ่นที่ย้ำตลอดเวลาครับพี่ครับผม
อ่า อืม
อืมอืม
เอา
อะ
เอาตัวน้อยนี่เลยพี่น้องเด้อ
เอาเห็นแล้วบ่
อืม เอาตัว
เอาเอาตัวเนาะอืม
อืม เอาน้อยๆแคนๆพี่น้อง
ครับผม น้อยๆแขนๆซ้ำนี่แหละครับอืมเห็นเห็นบ่เนาะพี่น้องทั้งเพจ
อืม อืม อืมไม่มีสัญญาณเลยพี่น้องเอ้ยข้างไฟ
เออ ครับอ่ะอ่ะเบิ่งทางนี้ก่อนครับพี่ครับผมนะแคปหน้าจอไว้ครับอืมน้อยๆแต่ว่ามีความหมาย
อืม
อืมเอา
เอาโชคมาลำด้วย
ครับผม ครับผมโจกมันนำด้วยเป็นเจ็ดทีมาเจ็ดทีครับผมอ่าสำหรับ
ครับผม
FC นะครับแคปหน้าจอไว้ครับอืมบ่เบาหลายใหญ่ห้างมาท่านว่า
อื ม
เจ็บคอท่านครับพี่ครับ
อืม
น้องถุงเงินเพิ่นเจ็บคอ
อ่า
ครับผมอ่าแคปหน้าจอโศกมันนำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อืม